ที่นี่คือศูนย์ช่วยเหลือสัตว์ป่าที่ สาม ประทับช้างจังหวัดราชบุรีค่ะ ซึ่งเป็นหนึ่งสถานที่ที่ได้รับการสนับสนุนอาหารส่วนเกินที่ยังรับประทานได้จาก Makro เพื่อส่งต่ออาหารให้กับสัตว์ป่าเหล่านี้ได้อิ่มท้อง ในขณะเดียวกันค่ะ ก็เป็นการลดปริมาณอาหารส่วนเกิน ซึ่งจะกลายเป็นขยะนะคะ แล้วก็ส่งผลกระทบกับสิ่งแวดล้อม วันนี้ค่ะจะพามาติดตามกระบวนการส่งต่ออาหารให้กับสัตว์ป่ากันค่ะ
สัตว์ป่านานาชนิดที่พลัดหลง บาดเจ็บ ถูกทำร้าย รวมถึงสัตว์ป่าของกลาง ได้รับการช่วยเหลือและดูแลจากเจ้าหน้าที่ของศูนย์ช่วยเหลือสัตว์ป่าที่สาม ประทับช้าง อำเภอจอมบึง จังหวัดราชบุรี ซึ่งสัตว์เหล่านี้เป็นเพียงส่วนหนึ่งจากสัตว์ป่ากว่า สองหมื่นหกพัน ตัว ที่อยู่ในความดูแลของกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช ในแต่ละปีจำนวนสัตว์ป่าที่ต้องได้รับการช่วยเหลือเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง แต่ในวันนี้สัตว์ป่ากลับได้รับผลกระทบอย่างหนักจากปัญหาขาดแคลนอาหาร ทำให้สัตว์เหล่านี้ต้องลดปริมาณการกินลงเหลือเพียงวันละหนึ่งมื้อ จากที่ได้กินครบทุกมื้อเพื่อประทังชีวิต และเพื่อให้อาหารเพียงพอกับสัตว์ทุกตัวที่อยู่ในความดูแลของศูนย์ วิกฤตขาดแคลนอาหารในครั้งนี้นำไปสู่การแก้ปัญหาด้วยการลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือด้านอาหารเพื่อสัตว์ป่า ระหว่างกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช มูลนิธิสืบนาคเสถียรและ Makro เพื่อส่งต่ออาหารส่วนเกินที่ยังรับประทานได้ให้กับศูนย์ช่วยเหลือสัตว์ป่าทั่วประเทศ
วันนี้เรามาทำบุญใหญ่ร่วมกัน ที่ผ่านมาเราทำบุญกับคนมาก็เยอะ วันนี้เรามาทำบุญกับสัตว์ การร่วมมือทุกภาคส่วนเนี่ยทำให้งานทุกสิ่งทุกอย่าง สามารถดำเนินการได้สำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดี ได้รับการแก้ไข ได้รับการพัฒนา ตรงนี้ก็ขอขอบคุณสยาม Makro ที่มาร่วมกันทำโครงการดีๆณวันนี้ครับ
เราก็มีความยินดีที่จะสนับสนุนอาหาร แต่เป็นอาหารสดผักผลไม้ ซึ่งสัตว์ทานได้ แล้วยังเป็นประโยชน์กับร่างกายของสัตว์ ก็จะช่วยในเรื่องของการที่เราจะแบ่งเบาภาระของกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช นอกจากนี้เนี่ยก็ยังสอดคล้องกับนโยบายของ Makro แล้วก็เครือเจริญโภคภัณฑ์ในเรื่องของการลดขยะอาหาร สิ่งที่เราทำกับมูลนิธิสืบและกรมในวันนี้เนี่ยก็นับว่าเป็นประโยชน์มาก แล้วเราก็จะทำต่อไป อันนี้เป็นจุดเริ่มต้นนะคะ
Makro มุ่งมั่นดำเนินนโยบายลดการจัดการอาหารส่วนเกินอย่างจริงจัง ด้วยการสนับสนุนอาหารส่วนเกินให้กับกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช เฉลี่ยเดือนละ ยี่สิบ ตัน จาก Makro สิบเจ็ด สาขาใน สิบสี่ จังหวัด ไปยังศูนย์ช่วยเหลือสัตว์ป่ารวม ยี่สิบเจ็ด แห่งทั่วประเทศ
กิจกรรมวันนี้เป็นกิจกรรมเพื่อสังคม แมคโครสาขาราชบุรีได้มีส่วนร่วมกับชุมชน โดยได้สืบสานต่อนโยบายอาหารส่วนเกินเป็นศูนย์ของแมคโครนำอาหารส่วนเกินที่ยังรับทานได้ เช่นผักผลไม้ ขนมปัง เนื้อสัตว์ เพื่อส่งมอบศูนย์สัตว์ป่าที่สามเขาประทับช้าง แล้วสัตว์ป่าก็ได้มีอาหารทาน แล้วก็เพื่อลดมลภาวะของสิ่งแวดล้อมด้วยครับ
ที่ผ่านมาแมคโครตั้งเป้าในการลดปริมาณขยะอาหารสู่การฝังกลบปีละ สองหมื่นสองพัน ตัน ซึ่งตอบรับนโยบายของเครือเจริญโภคภัณฑ์ที่ตั้งเป้าสู่การเป็นองค์กรที่มุ่งลดปริมาณขยะฝังกลบให้เป็นศูนย์ เป็นไปตามเป้าหมายความยั่งยืนภายในปี สองพันสามสิบ นอกจากนี้ยังช่วยส่งเสริมการนำผลผลิตเกษตรที่ไม่สามารถจำหน่ายได้ ไปเป็นประโยชน์ให้กับสังคมและชุมชนโดยรอบสาขาและสร้างความภาคภูมิใจให้กับพนักงานของแมคโคร ในการเป็นส่วนหนึ่งที่ช่วยดูแลสิ่งแวดล้อมให้ดีขึ้นด้วย
โครงการส่งมอบอาหารส่วนเกินของแมคโครเป็นกิจกรรมที่ดีและมีประโยชน์ค่ะ เพราะนอกจากจะช่วยบรรเทาความเดือดร้อนให้กับสัตว์ป่าได้อิ่มท้องแล้ว ยังช่วยลดปริมาณขยะและลดผลกระทบกับสิ่งแวดล้อมด้วยค่ะ